นางสีดายาวยอ
บังสุกุลบำเพ็ญกุศลให้กับคุณแม่กิมลี้ไข่สนองเป็นลำดับต่อไป อ่านแก้วกำนันตำบลบางขาม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
เรียนเชิญนายมนเทียนฉิมสาสมาชิกสภาองค์การ
นิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
จาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวานิรุชันติเตสังโฆปสโมสุโข
ตำรวจนครบาลเก้านะครับ เจ้าอาวาสวัดเทพอำไพแห่งนี้ พิจารณา
มองเชิญด้านนี้มอง
จังหวัดลพบุรีทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญพระธนาพระครูสุตตะคุณากร คณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งที่ท่านทั้งหลายได้ให้ความกรุณามาร่วมในการบำเพ็ญกุศลให้กับ นางสดับตับฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมและเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมและวันนี้และลงทางด้านหน้า ด้วยความขอบพระคุณจากคณะเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่ง อำไพอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบหกนาฬิกาพระราชทานเพลิง หน้าที่ พนักงานพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพนางกิมลี้ไข่สนองเพื่อทราบ ติดต่อขอรับหีบเพลิงพระราชทานหน้าที่และกำหนดวันตามรับสั่งอย่าให้ขาดเหลือถ้าสงสัยก็ให้ถามผู้ซึ่งเสียชีวิตแล้วและเจ็ดนายสุเทพอมรรุจิ ในตอนกลางทุกทุกอย่างต่างต่างเป็น ไม่ยกเว้นตอนท้ายตายทุกคน เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงเวลากลางคืน คุณแม่ได้มีอาการเหนื่อยหายใจไม่สะดวกบุตรธิดาเขยสะใภ้ก็ได้พยายาม ปฐมพยาบาลชีวิต และความตายเป็นของคู่กันที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตายชีวิตของสัตว์ทั้งมวลถูกความเกิดและความแก่เบียดเบียนย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลาครั้นถึงการกำหนดแล้วย่อมจะแตกทำลายไปพระท่านจึงสอนสาธุชนเช่นเราทั้งหลาย ให้เพียรสร้างความดีเป็นนิจเพื่อความปลอดใจหนุนส่งให้คุณแม่กิมลี้ไข่สนองได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานในสัมปรายภพนี้ด้วยเถิด ในวาระสุดท้ายนี้ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้ร่วมจิตอธิษฐานเพื่ออุทิศเป็นส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณของคุณแม่กิมลี้ไข่สนองให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยการยืนไว้อาลัยประมาณหนึ่งนาทีเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ คุณครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระ
ปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพุทธเจ้าเป็นบุตรธิดาและหลาน ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระคุณยุคลบาทพระสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวไข่สนอง
ความเคารพครับ ต่อต่อไปเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยบ่งบอกถึงความเป็นผู้มีวัฒนธรรม ของผู้คนที่ได้มาร่วมในการพระราชทานเพลิงศพ นิมนต์พระคุณเจ้าครับ ข้าราชการตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่ได้ให้ความกรุณามาร่วมในครั้งนี้และได้ให้ความช่วยเหลือสงเคราะห์มาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงวันนี้วันสุดท้าย มีความบกพร่องประการใดเจ้าภาพขออภัยเป็นอย่างมากไว้ณโอกาส